สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มTeam นะฮะ วันนี้ บุญรอดก็จะมาดูทีมงานเรืองแสงอะหัวหน้าโจย กับตอนเย็นๆครับ หลังเลิกงานแล้วครับว่าบรรดาหกล้อเขาทำอะไรกันมั่ง นี่ฮะหัวหน้าโจยก็จอดอยู่นั่น เตรียมตัวจะย้ายกลับครับ รถไถดำกรีนก็ ยังมาช่วยอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนฮะนี่เจพึ่งก็รอเช็คเที่ยวว่าวันนี้ได้กี่เที่ยวบรรดาหกล้อยังไม่มาเช็คเที่ยวไงฮะ ก็คงนับบินกันอยู่นับตั๋วกันอยู่ เดี๋ยวเราพาไปดูเนี่ยฮะนี่ จะอ้วนหกล้อก็นับแล้วครับ ว่าวันนี้ผมได้กี่เที่ยวครับแต่ละคน นี่ นับให้ถูกนะ เนี่ย หลังเลิกงานกันก็จะ ยกดำแคะกระบะดำกัน เช็คเที่ยวกันต้องเดินไปบอกเจ๊พึ่งว่าวันนี้ได้กี่เที่ยว
ทายว่าได้คนละเท่าไหร่ ได้ 41เที่ยว
วันนี้ กี่เที่ยวนะ
41
41ปะโถ อ้วนได้กี่เที่ยว จะอะไรมา โอ้ จะอามได้หลายแท้โอ้สายไฟ เอาดำลงไม่ได้ดู โอ้
ไม่ได้เกาะเลย
ตอนยกดำนึกว่า
ไม้ล้ม
ไม้มันล้มเลย
ไม้ล้มไม้หัก
อ๋อ ไม้มันหัก ไม้ค้ำสายไฟไว้ครับนี่ยกดำแค่กระบะดำตกใจนึกว่าดำลง เกี่ยวสายไฟหล่นฮะ ดูฮะ อ้าวหัวหน้าโจ้ย เจ้านี่จะกะว่าไม่ให้เสียหมูไปไหนเหรอเอาบุ้งกีมาล็อกไว้ข้างหน้าเนี่ย ประตูก็เปิดทิ้งไว้ เอา หัวหน้าเขียว ได้กี่เที่ยวครับ ดูครับ ทำไมมันเล็กไปหมดเลยเนี่ยนะ ให้มันฉีกให้มันตัวใหญ่ๆกว่านี้ไม่ได้เลยดิต้องมาขี้อ่ะดูหัวหน้าเขียวอ่ะต้องมาขี้ทีละใบอ่ะ
รูมันเล็ก
อเล็ก
รูมันเล็ก
อ๋อรูมันเล็ก อ๋อ รูกระป๋องมันเล็กนี่ รูกระป๋องใส่ตัวบินมันเล็กก็เลยต้องพับชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็ต้องเอามาขี้นับ นี่ได้กี่เที่ยวกี่เที่ยว เดี๋ยวค่อยไปรายงานให้เจ๊พึ่งครับแต่ละคน นู่นบรรดาก็ไปอยู่กับเจ๊พึ่งแล้ว เดี๋ยวเราค่อยตามไปเดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศก่อนหกล้อแต่ละคัน นี่ก็เสียหมู บุงกีคำไว้ข้างหน้าเลยฮะ ไม่ให้ไปไหนเสี่ยหมูนี่ นี่ก็โชคนิธิ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูหน้ารถของหัวหน้าจร๊ย เปิดประตูทิ้งไว้ดู ว่าข้างในมันมีอะไรมั่ง โอ้โห มีลำโพงเลยฮะ เปิดเพลงฟังด้วย นี่ฮะหน้ารถของหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเรา อะไรตลับเมตร M100 อ่ะเปิดประตูทิ้งไว้ ไอ้นี่อะไรอ่ะค้อน ไขควง อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเขาเช็คเที่ยวกัน ให้ดูแล้วให้ดูหน้าห้องคนขับของหน้าจร๊ยว่ามีอะไรมั่ง เนี่ยแหละ อ่ะ ตามไป ครับ อ่ะ แต่ละคันครับ
เสียทราบอ่ะ
เอาไหมล่ะ
เอา
นี่ครับ กินอะไร
ฮะ
กินอะไร
40
40
40เลยมันไม่เปลือง
คนเล็กคนใหญ่
แล้วแต่เฮียจะ อนุเคราะห์เละ อะ
เล็กเดียว
มาซาเพราะว่ากูเห็นอะไร
34หารไป
เดี๋ยว
เหลือ16เที่ยว
เอาเมลโอก้อนเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเห็นเมลตัดเลยนะเฮีย
นี่
ยกล้ออย่างเดียว
เห็นแมว
เอาตัดเลยนะนั่น ตัดเลย ไม่มันตัดเลย
เลย
มันไอ้ตรงนี้มุกอะที่มันถ่ายมาน่ะ
อ๋อ ไปนี่ยามเลิกงานก็มาเช็คเที่ยวครับ นี่ FC ของโชคนิธินะครับนี่ครับเห็นยังถามจังเลยครับอยากเห็นหน้าคนขับนี่ครับคนขับของโชคนิธิฮะ
สูสีครับ
ว่ารถแรงเหลือเกินคันนี้
ไม่สูสีครับ บริษัทนี้สูสีครับ
รถแรงเหลือเกิน FC ถาม
วัน
นี่ฮะ
สงสัยต้องใส่เครื่องทรง
บรรยากาศยามเย็นครับก็จะมาเช็คเที่ยวกัน
จังพาตัวเองถึงรอดวะ
บ่ได้ดอกรอดด้วย
ถอยมากเกือบตกเลย
รถไถเอากลับบ้านป่ะ
บอนเกือบตกขาง รถถอยอีกรอบนึง
ฮะ
ข้างหลังตก
หัวหน้าจร๊ยรถไถเอากลับบ้านป่ะ
ไม่ครับเอาไว้
เอาไว้นี่เลย
เอาไว้อยู่
บ้านทุ่งมัน
บ้าน เสียออด
ฟรีดอก
เนี่ยเดี๋ยวบุญรอดก็ให้ไปซื้อ ของแมวแก้ฮะยามเย็นกัน
มาเลยดิส่ง
หลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยกัน
มาครับน้องชาย
นู่น หกล้อก็จอดอยู่นู่นเหลือใครยังไม่มาเนี่ย เหลือเสี่ยหมู วันนี้วิ่ง5 คันครับ เสี่ยหมูกำลังเดินมานะ นี่ ตัวบินที่ได้กันมาก็จะมารวมอยู่นี่แหละ
เสียม่อม
เดี๋ยวเอาไปเองก็ได้
ไม่รู้ว่ากี่เที่ยวกี่เที่ยวอยู่นี่แหละ
มือเดียวได้นะครับมือเดียวได้เลย
มือเดียว มือเดียววันเดียวนะได้ขนาดนี้อ่ะ ถ้าเสร็จบอนี้ไม่ใช่เต็มถุงนี่เลย
สีเหลืองเลย
ถุงปุ๋ยเลยไหม นี่ครับบรรดาทีมงานของหัวหน้าจร๊ย ให้ดูกันครับแต่ละคน หลังเลิกงานก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ผมไม่ได้ขี่รถโดน
รถไถดำกรีนก็ เอาไว้นี่แหละฝากไว้โรงเรียนนี่แหละ คงไม่หายหรอกไว้โรงเรียนนะ อ่ะ บรรยากาศยามเย็นครับยามเย็นยามเย็นให้เห็นครับ อ่ะ เราก็ได้เห็นนะครับว่าหลังเลิกงานแต่ละคนทำอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยฮะ บุญรอดดั้มทีมครับ สวัสดีครับ